สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกาก้า Channel นะคะ เราจะมาสอนวิธีเติมเงินเข้ากระเป๋าตังค์นะคะ โดยใช้แอปธนาคารทหารไทยนะคะ มาชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการกดเข้าไปในแอปกระเป๋าตังค์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พิน หรือรหัสหกหลักที่เราหน้ากระเป๋าตังค์ของเรานะคะ จ้า เข้ามาเลยนะคะใน G-Wallet กดเครื่องหมายบวกเลยค่ะ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ศูนย์นะคะ เดี๋ยวเราจะโอนเข้ามานะคะ กดเครื่องหมายบวก เจอแอปธนาคารแล้วค่ะ วันนี้เราจะเลือกแอปธนาคารทหารไทยนะคะ เราเข้ามาในแอปธนาคารทหารไทยเลยค่ะ กดคัดลอก คัดลอกเลขสิบห้าหลักของเรานะคะ ในกระเป๋าตังค์ที่เราจะโอนตังค์เข้าไปนะคะ แล้วเลื่อนขึ้นมาเจอแอปธนาคารเปิดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อเติมเงินนะคะ ถ้าใครยังสงสัยอะไรดูไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะ ตอนนี้กรอกรหัสเข้าเข้าในแอปธนาคารเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะทำการทำการอะไรคะ แล้วก็กดไปเลยค่ะ กดตรงขีดสามขีด แล้วก็เลือกการโอนเงินพร้อมเพย์นะคะ เราจะเป็นถ้าเป็นแอปของธนาคารทหารไทยจะเป็นการโอนเงินพร้อมเพย์ค่ะ เข้ามาเติมตังใน e-wallet นะคะ กด e-wallet เลยค่ะ เราก็จะผ่านมาหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้กด Copy ที่เรา Copy มากดวางเลยค่ะ วางแล้วนะคะ ได้แล้วค่ะ เลขสิบห้าหลักในกระเป๋าของเราที่จะโอนตังเข้าไปนะคะ วันนี้เราจะโอน ยี่สิบบาทเข้าไปในกระเป๋าของเรา เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ยี่สิบบาท เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเลยค่ะ เรียบร้อย ถัดไป มายืนยันเลยค่ะ จากธนาคารทหารไทยไปยังกระเป๋า e-wallet ของเรานะคะ มูลค่ากรอกรหัสทหาร กรอกรหัสธนาคารของทหารไทยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เงินของเราไปอยู่ในกระเป๋า e-wallet แล้วนะคะ จำนวน ยี่สิบบาทเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้กลับหน้าหลักเลยค่ะ ตอนนี้เราจะไปดูในกระเป๋าของเรานะคะ ว่าเราเติมตังเข้าไปแล้ว ตังเราขึ้นมายัง ยี่สิบบาท ตังเราขึ้นมาหรือยังคะ ยี่สิบบาท สุภชัย อ่า ตอนนี้เรามาดูเข้ามาในกระเป๋าของเรานะคะ เงินเราโอนเข้ามาแล้วค่ะ ยี่สิบบาท เสร็จสมบูรณ์เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเราที่สามารถทำให้เราสามารถโอนเงินเข้ามาในกระเป๋าได้ ก็ติดตามกาก้า Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามคลิปของเราค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกาก้านะคะ เราจะมาสอนวิธีเติมเงินในแอปเป๋าตังนะคะ โดยใช้แอปของธนาคารออมสินนะคะ ทุกคนคงเจอปัญหาในการเติมตังเข้าไปในกระเป๋าไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเติมตังเข้าไปง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ เรากดเข้าไปในแอปเป๋าตังเลยนะคะ อ่า กดเข้าไปแอปเป๋าตัง ใส่พินหกตัวนะคะ รหัสหกตัวของหน้ากระเป๋าตังนะคะ ขออภัยค่ะ พินไม่ถูกต้อง เอาใหม่นะคะ เรียบร้อย เราเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้นะคะ หน้ากระเป๋าตังค์ กดไปที่ G-Wallet เลยค่ะ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมตังเข้าไป กดเติมเงินเข้า G-Wallet โดยกดเครื่องหมายบวกตรงสีเขียวนี้เลยค่ะ เราจะเข้ามาที่แอปธนาคารออมสินนะคะ กดไปที่ออมสินเลยค่ะ เข้าแอป MyMo ออมสินนะคะ มาถึงหน้านี้แล้วค่ะ จะเจอรหัส สิบห้า หลักของแอปเป๋าตังนะคะ ทำการคัดลอกเลยค่ะ กดไปที่คัดลอก เจอเครื่องหมายถูกว่าเราได้คัดลอกสำเร็จแล้ว เลื่อนมาด้านล่างเลยนะคะ เปิดแอปออมสินค่ะ เพื่อเติมเงินค่ะ ตอนนี้เราจะเข้ามาในแอปของธนาคารแล้วนะคะ ใส่รหัสธนาคารค่ะ เข้ามาได้แล้วนะคะ หน้าออมสินนะคะ กดไปที่ด้านบนของโทรศัพท์เลยค่ะ จะมีขีดสามขีด เราก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะคะ เข้ามานี้แล้วนะคะ กดมาด้านล่างเลยค่ะ เลื่อนมาด้านหน้าด้านล่างเลยนะคะ บัญชีของฉันไม่เอาเลย อด กดมาที่เติมเงินเลยค่ะ เติมเงิน แล้วก็กดอีกทีเลยนะคะ ว่าเติมเงิน อันนี้จะขึ้นว่าเติมเงินพร้อมเพย์เรากดไปที่เติมเงินพร้อมเพย์เลยค่ะ กดไปที่เติมเงินพร้อมเพย์มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ จะมีหมายเลขสิบห้าหลักที่ให้เราที่เราคัดลอกมานะคะ เราวางเลยค่ะ กดวางเลยค่ะ จะมีคำว่าวางอักษรวางกดเลยค่ะ หมายเลขสิบห้าหลักของกระเป๋าตังค์ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว ค่ะ ตอนนี้เรากดไปที่เราจะเติมไปยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายโอนเลยค่ะ เนี่ยลูก ลูกศรชี้สวนทางการกดเลยค่ะ โอนตัง ตอนนี้เขาให้เลือกบัญชีนะคะ เราก็เลือกบัญชีเลยค่ะ เราใช้บัญชีไหนโอน ก็ใช้บัญชีนี้โอนมา ยี่สิบบาท เลื่อนเพื่อส่ง อ่า ตอนนี้ต่อเลยค่ะ แปว <laughs> อ้าว ยืนยันการทำรายการนะคะ จากบัญชีนี้ ไปสู่การเติมตัง ในกระเป๋าของเรานะคะ ยืนยันการส่งเลยค่ะ ทำรายการสำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูในกระเป๋าตังของเรานะคะ ว่าเราเติมตังเข้าไปแล้วเมื่อกี้มีเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ว่าในกระเป๋าตังเรามีเท่าไหร่เอ่ย หลังจากเติมตังเข้าไปแล้ว หรือเราพูดผิด อ๋อ เมื่อกี้มีหนึ่งร้อยเจ็ดบาท เหลือเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ถูกต้องแล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ วันนี้ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมช่องกาก้าชาแนลนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้กาก้าชาแนลจะมาสอนวิธีเติมตังเข้าในแอปเป๋าตังนะคะ โดยใช้แอปธนาคารกรุงไทย เรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าเปิดเข้าไปในแอปเป๋าตังนะคะ กดเข้าไปในแอปเป๋าตังที่เราโหลดเอาไว้ เพื่อใช้โครงการคนละครึ่ง เราจะมาสอนวิธีเติมตัง ในแอป ธนาคารกรุงไทย เปิดมาหน้านี้เราก็กดไปที่ G-Wallet เข้ามาที่เป๋าตังนะคะ กดบวกค่ะ กดบวกจะเจอธนาคาร ตอนนี้เราจะใช้แอปธนาคารกรุงไทยเติมตังนะคะ เข้ามาที่ธนาคารกรุงไทย เข้าไปในแอปกรุงไทยเน็กเลยค่ะ แล้วมาถึงหน้านี้นะคะ เราจะกดคัดลอกเป็นเลขกระเป๋าตังของเรานะคะ ที่จะใช้เลขสิบห้าหลักนี้ ในการที่จะโอนตังเข้าไปในเลขบัญชีนี้นะคะ กดคัดลอกค่ะ จะขึ้นเครื่องหมายถูกว่าเราได้คัดลอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลากลงมาเปิดมาที่แอปกรุงไทยเพื่อเติมเงินนะคะ ตอนนี้จะเข้ามาที่แอปกรุงไทย รอสักครู่นะคะ พอเข้ามาที่แอปกรุงไทยแล้ว เราก็จะกดไปที่การเติมเงินนะคะ มันจะมีโอนเงินเติมเงิน แต่เรากดไปที่เติมเงินนะคะ เติมเงินแล้วก็ใส่รหัสธนาคาร แล้วก็เข้ามาหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่เติมเงิน G-Wallet กดไปเลยค่ะ G-Wallet ก็จะผ่านมาหน้านี้เลยนะคะ เราจะเติมเงินเข้าไปใน G-Wallet โดยที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ G-Wallet สิบห้าหลัก ก็จะขึ้นวาง กดที่วางเลยค่ะ ตัวอักษรวางเห็นไหมคะ วางก็จะเป็นที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ เป็นเลขสิบห้าหลักของเรานะคะ ตอนนี้ใส่จำนวนเงินค่ะ ที่เราจะโอนเข้าไปในกระเป๋านะคะ วันนี้เราจะโอนไปสามร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เลขสามร้อย ตอนนี้ก็ถัดไปเลยนะคะ กดไปที่ถัดไปเลยนะคะ เราจะเข้าไปยืนยันข้อมูลว่าเราชื่อนี้โอนตังเข้าไปในกระเป๋าของเรา หมายเลขสิบห้าหลักนี้ถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องก็ยืนยันเลยค่ะ กดยืนยันเลยนะคะ ติ้ง แค่นี้ก็จะสมบูรณ์แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำรายการโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลจะไปซื้อไก่ที่ร้านมีเสน่ห์ให้ลูกสาวกินวันนี้ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ จะไปดูวิธีการใช้แอปเป๋าตังในการซื้อโครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวเราไปไปที่ร้านเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วร้านนี้มีรายการคนละครึ่งไหมคะ
มีค่ะคนละครึ่งค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะซื้อไก่ให้ลูกนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอไก่สี่สิบบาท
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีทำที่จะให้เราได้ครึ่งราคาเป็นยังไง
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราได้ไก่กับไก่อร่อยอร่อยสี่สิบค่ะ
ยี่สิบนะคะ ค่ะสี่สิบนะคะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะได้ไก่อร่อยกลับบ้านกัน
ค่ะ ได้เลยนะคะ ค่ะ
อ่าตอนนี้เรามาจ่ายตังค์
ได้เลยค่ะ
จ่ายตังค์นะคะ เราก็เปิดเข้าไปในแอปเป๋าตังค์ แอปเป๋าตังค์นะคะ ที่เราทำเอาไว้
ค่ะ
แต่เน็ตช้าหน่อยนะคะ หมุนค่ะ
อันนี้ถุงเงินใช่ไหมคะ
อ่า ตอนนี้เราก็ใส่รหัสเป๋าตังค์
ถุงเงินนะคะ
จ้ะร้านค้าก็เปิดเป็นถุงเงิน
ค่ะ สี่สิบบาทนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตั้ง คิว อาร์ code
ค่ะ
สี่สิบบาท
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวนะ นี่ได้
ค่ะ
คิว อาร์ code แล้วนะคะ สี่สิบบาท ตอนนี้เราก็กดที่ปุ่มสแกน
ค่ะ
เราก็จะสแกนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กินไก่อร่อยอร่อย
ค่ะ
อ่า ได้แล้ว
ขอบคุณนะคะ
อ่าเดี๋ยวยืนยันการชำระตังก่อน
ที่มาอุดหนุนค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่รหัสกระเป๋าตัง
ค่ะ
เงินเราก็จะไปหาร้านค้า
ค่ะ
เห็นไหมเราเราซื้อสี่สิบบาท แต่เราจ่ายแค่ยี่สิบบาท นี่ได้ส่วนลดยี่สิบบาทตังเข้าแล้ว
ค่ะตังเข้าแล้วค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
จ้าได้ได้ไก่อร่อยกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ไปฝากลูกสาว
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดี